พายุกำลังมานะครับ พายุเข้าวันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ผู้นิยมพระเครื่อง แล้วก็เครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้ผมก็ มาคุยกันเรื่อง เครื่องรางของขลังนะครับ เครื่องรางของขลัง หรือว่าที่นิยมเรียกกันว่าสายมูนะครับ มูเตลู อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ วันนี้เป็น วันนี้เป็น วันพิเศษนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ ทางภาคเหนือเขาเรียกสิบสองเป็งนะครับ เป็นวันที่ปล่อยผี ปล่อยผีปล่อยเปรตนะครับ ก็ ทางภาคเหนือก็จะนิยม ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปหา ผู้ล่วงลับนะฮะคนที่ตายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่หรือว่า คนแก่คนเฒ่าหรือว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ วันนี้สิบสองเป็งก็ จะเป็นวัน ทางเหนือเขาเรียกว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองเหนือนะครับทางเหนือทางเหนือวันนี้ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ แต่ว่า วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะครับ พายุเข้าลมแรงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เห็นพระจันทร์ สวยๆงามๆเต็มดวงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ สิบสองเป็งทางภาคเหนือนะครับ ก็ คือวันเพ็ญเดือนสิบสองเหนือนะครับ ก็ ถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นเดือนสิบนะครับ ภาคกลางก็จะเป็นเดือนสิบ ภาคกลางก็จะเป็นเดือนสิบนะครับ แต่ทางเหนือก็จะเป็นเดือนสิบสองละ ภาคเหนือนี่จะเร็วไปกว่าภาคกลางสองเดือนนะครับ ก็จะเป็นเดือนสิบสองนะครับ ไม่ใช่วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำจะนองเต็มตลิ่ง <laughs> โอเคครับ ก็ ผมจะมา คุยกันเรื่อง เครื่องราง เครื่องราง เครื่อง เครื่องราง คือกุมารทองนะครับ กุมารทองแล้วก็ รักยม นะหรือว่าอินนะครับ เครื่องรางของขลัง ไม่ว่าจะเป็นตะกรุด ตะกรุดหรือว่ายันคาถายันผ้ายัน ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคด แสงเป๊กอะไรต่างๆ ก็จะเป็นเครื่องรางของขลัง แต่ทีนี้ ทางภาษาของวงการพระเครื่อง ก็จะยก ยก วัวธนูหรือว่าจะเป็นกุมารทอง ราหูอมจันทร์หรือว่าจะเป็นเครื่องรางต่างๆ ไม่ว่าเป็นชูชก หรือว่าแม้แต่กัณหาชาลีนะครับ ก็จะยกมาไว้ในเครื่องรางของขลัง ไม่ไม่ว่าจะเป็น เขี้ยว งาแกะหรืออะไรนะครับ ที่ไม่ใช่พระพุทธนะครับ ถ้าจะเป็นงาแกะที่เป็นนางกวักก็ทาง วงการพระเครื่องก็จะยกเข้ามาในหมวดของเครื่องรางของขลังนะครับ ทีนี้ผมจะมาคุยเรื่อง เรื่องเครื่องรางนะครับ ชนิด ที่ว่าเป็นเทพองค์เล็กนะฮะ เป็น เป็นเทพองค์เล็ก นะครับ ที่ ผู้คนก็นิยมบูชาไว้ กับบ้าน บูชาติดตัวหรือว่ากับร้านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อขอพรขอโชคลาภ อำนวยความรุ่งเรืองเจริญ รุ่งเรืองให้กับ ตัวตนที่เราบูชาสำหรับผู้ที่บูชาไว้นะครับ ในสมัยโบราณนั้นใน ศาสตร์ศิลปะโบราณนะครับที่ ที่ปรมาจารย์เก่าๆยุคเก่าๆที่จะสร้าง กุมารทอง กุมารทองก็จะมีอยู่สอง สองแบบนะครับ คือกุมารทอง แบบที่เป็น เป็นเด็กเป็นเด็กจริงๆที่ ที่อยู่ในท้องนะครับ ที่อยู่ในท้องเป็นเด็กที่อยู่ในท้องที่ว่า เขาเรียกว่าตายท้องกลมนะครับสมัยก่อน สมัยก่อนก็ ผู้ที่ตายท้องกลม ก็ไม่นิยมเผานะครับ ก็จะ เอาฝังดินนะฝังดินแล้วก็ทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับ แล้วก็ปรมาจารย์อาจารย์เกจิอาจารย์เก่าๆก็ จะขุด ขึ้นมานะครับ เพื่อ มาทำพิธีกรรมนะเป็นกุมารทองสดนะกุมารทอง ก็เป็นตัว เป็นตัวกุมารทองจริงๆ แต่ว่า กุมารทองที่เป็นโลหะ เป็นโลหะหล่อนะครับ เป็นโลหะหล่อ โลหะหล่อก็จะมีพิธีกรรมอีกแบบหนึ่งนะครับ จะมีพิธีกรรมอีกแบบหนึ่ง อ่า กุมารทองเล็กๆจิ๋วๆนี่ก็ เป็นของ ครูบาดวงดีนะครับวัดท่าจำปี กุมารทองตัวนี้นะ อ่าถ้าเป็น เป็นกุมารทองก็เราก็จะเรียกเป็นตัว กล้องก็ไม่ไม่ค่อยชัดด้วยนะ อันนี้ของครูบาดวงดีวัดท่าจำปีนะครับด้านหลังก็จะมียัน นะครับ กุมารทองนี่ก็ มีคนเอามาให้เอามาให้นะครับเพราะเขาเลี้ยงไม่ได้ คนที่มีเลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไม่อยู่เอาไม่อยู่นะครับก็เลยเอามา ฝากไว้ที่ที่ผมนะครับผมก็ดูแล สมัยก่อนนะครับสมัยโบราณ การที่จะทำกุมารทองแบบนี้นะครับก็ พระเกจิอาจารย์นะครับที่จะสร้างกุมารทอง ก็จะต้อง อ่า เดินนะครับไปตาม สถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็เตรียมผอบไว้นะครับ เพื่อไปหาดวงวิญญาณของ ของเด็กๆนะครับเด็กๆที่อาจจะ เกิดอุบัติเหตุ นะเสียชีวิตนะตามถนนหนทางตามข้างทางอันนี้เป็น เป็นสูตรโบราณนะครับ ก็จะอัญเชิญ วิญญาณของ เด็กๆนะครับเด็กๆที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะครับก็ จะเอา มาไว้ในพระอบ นะครับมาพระอบแล้วก็ เอามาเก็บไว้ แล้วก็เอามาทำพิธีกรรม ทางไสยศาสตร์นะฮะทางพิธีกรรม เพื่อประจุพลังนะครับ ประจุพลังไว้ในกุมารทองที่เป็น เป็นรูปหล่อไม่ว่าจะเป็น เนื้อผงนะฮะเนื้อผงดินเจ็ดท่าดิน เจ็ดตลาดนะฮะดิน ดินเจ็ดป่าช้านะครับก็จะมีมวลสารหลายอย่างผสมเพื่อจะเป็นปั้น กุมารทองที่ ดังๆก็จะมีหลวงพ่อเต๋นะครับ งาม นะครับหลวงพ่อเต๋วัดสามงามพ่อเต๋คงทองนะครับ จะมีหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับ อันนี้ก็เป็นกุมารทองหลวงพ่อเต๋นะครับ พ่อเต๋นะครับนี่กุมารทองหลวงพ่อเต๋ เป็น เนื้อโลหะผสมนะฮะหล่อ หล่อประกบนะฮะหล่อประกบหล่อเป็นช่อประกบ อันนี้เป็นยุคแรกนะครับ หล่อประกบ เป็นเนื้อทองผสมนะฮะแก่ทอง แก่ทองดอกบัว ก็จะไม่มีถือถุงเงินนะครับ กุมารทองก็จะมีหลายหลายรูปแบบหลายลักษณะทั้งนั่งนะฮะยืนนะครับยืนถือถุงเงินหรือว่านั่ง ถือถุงเงินแล้วก็กวัก กวักเงินกวักทองนะครับ ก็แล้วแต่เกจิอาจารย์ที่ท่านได้สร้างแล้วก็ทำรูปแบบ ส่วน อันนี้ก็เป็น ชูชกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องราง เครื่องรางประเภทประเภทกุมารทองประเภทนี้นะครับจะแยกออกมาเป็นส่วนนี้นะครับ ชูชกนะครับ ชูชก ก็ จะ บูชาไว้ก็จังโชคลาภนะครับ จังโชคลาภค้าขายนะฮะพกติดตัว ค้าขายนะ อันนี้เป็นชูชกของทางเหนือนะครับ ของทางเหนือ ส่วนกุมารทองตัวเล็กๆนี่ก็ ของ ครูบาดวงดีนะครับวัดท่าจำปี นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสามเจ้านะครับเจ้าแรกก็ เจ้าแรกก็ไม่ไหวฮะ เลี้ยงเลี้ยงไปก็ไม่ไม่ไม่ไหวก็เอามาให้อีกเจ้าหนึ่ง อีกเจ้าก็ไม่เอา ก็เลยเอามาให้ผม ให้ฟรีๆนี่แหละครับผมก็ยังเก็บเก็บไว้นะครับ ส่วนน้ำมันนี้นะครับก็เป็นก็เรียกน้ำมัน <coughs> น้ำมันจันทร์ น้ำมันจันทร์นะฮะผสมผสมสีผึ้งนะครับส่วนน้ำมันเนี่ยก็จะใช้ พกติดตัวนะครับพกติดตัวด้านในก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอิ่นนะครับเป็น รักยมนะครับผู้หญิงผู้ชายกอดกัน อิ่นก็แช่ในน้ำมันน้ำมันจันทร์ น้ำมันจันทร์นี่ก็จะมีด้านล่างก็จะเป็น สีผึ้งนะครับสีผึ้ง สำหรับการใช้ก็เราก็แตะนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับ สำหรับเอา ทาหน้าทาตา ทาปากทาอะไรก็แล้วแต่ ทาตามตัวก็ได้นะครับ เพื่อ ใช้ อุปเทศไปในทางเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม คนรักคนชอบ ขวดนี้ก็ น่าจะเก่าแก่ แต่ไม่รู้อาจารย์ไหนนะครับคือ ของของแบบนี้นะครับที่เป็นน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำน้ำมันงาเสกนะฮะน้ำมันจันเสก ก็ถือว่าเป็นของดีแล้วก็ พิธีกรรม ค่อนข้างจะทำทำยากนะครับกว่าจะทำได้นะครับต้อง ใช้ ว่านร้อยแปดนะครับชนิด ว่านร้อยแปดก็จะเป็นว่านที่เป็นเมตตามหาเสน่ห์ทั้งนั้นนะครับ เอามาต้มเอามาหุงจนได้น้ำมันว่านร้อยแปดนะครับแล้วก็เอามาผสม ผสมกับสีผึ้ง นะครับ ผสมกับสีผึ้งแล้วก็มาบรรจุขวดไว้ปลุกเสกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของหายาก เพราะว่ากว่าจะทำได้นะครับกว่าจะเก็บสะสม ว่านร้อยแปดชนิดมันมันก็ไม่ใช่ของง่ายนะครับ เพราะว่า ว่านแต่ละชนิดเวลา พระอาจารย์เกจิอาจารย์ต่างๆที่จะเก็บมา ก็ต้องหาวันนะครับหาวันหา หาฤกษ์หายามว่าจะเก็บว่าน เวลาไหนนะครับเก็บว่านเวลาไหน วันไหนนะครับขึ้นกี่ค่ำตอนเช้าตอนเย็นนะครับ ก็ลำบากนะครับกว่าจะได้ น้ำมันว่านร้อยแปดมาหุง มาหุงผสมนะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ ของที่หาหาหายากนะครับหายากแล้วก็ แต่ถ้าเราไปเจอนะครับไป ถ้าเราไปเจอในตลาดนะครับตลาดพระเครื่องหรือตลาดอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นน้ำบางทีก็จะเป็นน้ำมันหมู น้ำมันอะไรไม่รู้ครับที่ผสมผสมแล้วก็ขายกันนะครับคือของแบบนี้ของแบบนี้นะครับคือมันจะต้องเป็นมรดกตกทอดเท่านั้นนะครับ เป็นมรดกตกทอดสืบสืบทอดกันมา ไม่ใช่ว่าจะไปหาง่ายๆตามตลาดพระเครื่องที่ ตามตลาดนัดพระเครื่องไปเดินเห็นน้ำมันอะไรก็ จะใช้ได้มันไม่ใช้ไม่ได้นะครับ คือน้ำมันแบบนี้มัน มันหายากครับหายากกว่าจะทำขึ้นมา อ่าต้องใช้เวลาในการเก็บสะสม ว่านต่างๆนะครับ แล้วก็ อันนี้เขาก็เอามาฝาก เก็บไว้นะครับ เจ้าของก็ยังไม่มาเอา ผมก็เอามา ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูแล้วก็ เผยแพร่ความรู้นะครับ เป็นเป็นแลกเปลี่ยนความรู้กันไปนะครับ ส่วนกุมารทอง นี้ก็เป็นหลวงพ่อเต๋นะครับ พ่อเต๋คงทองนะครับพ่อเต๋คงทองสามง่ามนะครับ ก็ยังเครื่องรางของขลังประเภทนี้ก็ยังมีอีกเยอะนะครับ เยอะ หลายชนิดหลายอย่างนะครับ ผู้ที่ชอบชื่นชอบเครื่องรางของขลังนะครับ สายมู เดี๋ยวนี้เขาเรียกสายมู มูเตลู นะครับ ก็จะชอบชอบแตกต่างกันไป ส่วนมาก ผู้ที่ชอบเครื่องรางประเภทนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็น เด็กหนุ่มๆนะครับ เด็กหนุ่มๆรุ่น รุ่นหนุ่มๆนะฮะผู้ชายหนุ่มๆวัยรุ่นนะครับ แต่ว่าแก่ๆแล้วก็มันก็ยังมีอยู่นะครับ ที่จะใช้ของประเภทนี้ เนี่ย บางทีก็แก่ๆไปจีบ ละอ่อนไปจีบสาวอย่างเงี้ยก็มีอยู่นะครับ อันนี้ผม ผมเก็บเพื่อสะสมนะครับ สะสมแล้วก็ ไม่ได้ไปใช้ไปทางนั้น เพราะว่า ล้างมือในอ่างทองคำแล้วนะครับ สมัยก่อนผมก็ใช้อยู่ของของประเภทนี้นะครับ ก็ใช้อยู่ ก็ได้ผลนะครับ ได้ผล ได้ผลจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าโม้นะครับ ได้ผลจริงๆ ตอนหลังมาผมก็วางมือนะล้างมือในอ่างทองคำไปเรียบร้อย เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเราก็ ของประเภทนี้เราก็ไม่ไม่ใช้แล้วนะครับ ก็โอกาสหน้าผมจะได้มาไลฟ์มาไลฟ์สดนะฮะหรือจะเป็นคลิปธรรมดาแล้วแต่โอกาสนะครับ เพื่อมานำเสนอความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็แลกเปลี่ยน ความรู้กันนะครับ ท่านใดที่ มีความรู้นะครับ หรือว่าแตกต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์คอมเมนต์นะครับ หลังจาก ที่จบไลฟ์สดแล้วก็รีรัน ดูได้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ สมาชิกท่านอื่นได้รับรู้รับทราบแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้เป็นวิทยาทานกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมก็จบไลฟ์สดเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน วันพระวันพระนะสิบสองเป็ง วันปล่อยผีปล่อยปล่อยปล่อยเปรตนะ ทำบุญนะครับ ช่วงเย็นก็จะจุดธูปจุดเทียนบูชา ของต่างๆที่เรามีไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ